ศาลนะครับมีทนายรุ่นน้องไป ตอนนี้กำลังจะหาทนาย ฝึกหัด สักคนหนึ่งนะครับมามาช่วยงาน ช่วงนี้งานมันเยอะงานมันเยอะนะครับสองคนทำไม่ทัน อาจจะต้องใช้สามคน คือ <coughs> ทนายอยากจะมาพูดถึงประเด็น นะฮะที่เกิดการขัดแย้ง กันระหว่างกลุ่มสองกลุ่มของยูทูบเบอร์ฝ่ายลุงพล อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้พูดไปครั้งหนึ่ง หลังจากที่ทนายได้ไป ติดตามเรื่องนิดหน่อยนะครับก็พอจะจับทางได้ว่า ประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเริ่มจากการยุแย หรือภาษาชาวบ้านก็คือเสี้ยม จากคนที่ไม่หวังดีแต่ทนายจะไม่ไปเอ่ยชื่อเขานะครับทุกคนก็รู้ว่าใคร นะครับเป็นคนที่เป็นผู้หญิงที่อยู่ต่างประเทศ แล้วก็ทำให้สองกลุ่มเนี่ย นะครับกลุ่มหนึ่งก็คือ ไม่อยากจะให้ ณแตกลับมา แต่กลุ่มหนึ่งก็บอกว่าให้โอกาสณแต กลับมา แต่ทั้งหมดเมื่อมีการเสี่ยม ก็เลยทำให้สองกลุ่มที่มีความขัดแย้งกันในเรื่องความเห็น ปกติเขาน่าจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะครับเท่าที่ทนายฟังดู ก็กลายเป็นว่ามาปะทะคารมกัน จากปะทะ ไม่แรง ต่อมาก็เริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นและใช้คำที่หยาบ นะครับหยาบ เข้ามา แบบใส่กัน ซึ่งมันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยนะครับมันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย เพราะว่า ถ้าเรามาพิจารณานะครับความเห็นแค่แตกต่างของคนสองกลุ่ม แตกต่างแต่ตอนเนี้ยเกิดจากการเสี่ยมก็เลย เป็นการแตกแยกนะฮะถ้าสองกลุ่มเนี้ย ถ้ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งทนไม่ไหว นะครับเบื่อเพราะว่าได้ข่าวมา อาจจะถอนตัวออกไป แต่ละกลุ่มเนี่ย ก็มียูทูบเบอร์ในสาย สามคนห้าคน นะครับแล้วก็ยังมี เอฟ ซี อีกจำนวนไม่น้อย ถ้าเกิดถอยไปเนี่ยนะครับ F ยูทูบเบอร์สายลุงพลเนี่ยก็จะหายไปอีก ก็จะเหลือสุดท้ายแล้วก็เหลือไม่กี่คน แล้วก็จะเข้าทางของคนที่เขาเสี่ยม เพราะตอนเนี้ย เท่าที่ทนายอ่านเกมมาตลอดก็คือว่าเขาต้องการ ทำลายฐานยูทูบเบอร์กับ เอฟ ซี ของลุงพล นะครับหลังจากที่ลุงพลเสียฐานยูทูบเบอร์และ เอฟ ซี ไปแล้วเนี่ยต่ออนาคตข้างหน้าเนี่ยเขาก็จะ โจมตีลุงอย่างเดียว นะครับแล้วก็คิดว่า ถ้า ยูทูบเบอร์เนี่ยครับไม่มีสายที่มาปกป้องลุงหรือมีแต่ว่ากำลังเหลือน้อยนะครับ ภาพพจน์ลุงก็จะเสียไปเสียไป เสียไปก็ไม่เป็นไรครับแต่อย่าลืมนะครับเสียทั้ง เอฟ ซี เสียทั้งคนสนับสนุนเรื่องการเงินเสียทั้ง ลูกค้า นะครับและกระแสสังคมเนี่ย ก็ไปเชื่อ กลุ่มเขาแน่นอนว่า ลุงพลคือ คนที่ ตั้งใจทำร้ายน้อง ทั้งๆที่พวกเราทั้งหมดนี้นะครับ ที่เราสู้กันมาตลอดเราก็เห็นว่า และไม่เชื่อมั่นว่าลุงพลเนี่ยไม่ได้ทำแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันน่าจะมีเบื้องหลังเพราะฉะนั้น อนาคตศาล จะอยู่คนที่มาดูแลก็คือกลุ่มเล็กๆอาจจะไม่กี่หมื่นคน อย่าลืมนะครับว่า องค์ปู่เนี่ย จะต้องมีการซ่อมแซมบูรณะ ตรงนั้นเนี่ยครับบริเวณลานองค์ปู่เนี่ยถ้ามาดูกันจริงๆแล้วนะครับ ทำสวนจัดสวน รดน้ำ พรวนดินดูแลทาสีองค์ปู่หรืออะไรก็แล้วแต่รวมๆแล้วเนี่ยมันจะต้องมีค่าใช้จ่าย แต่ถ้าว่าต่อไปอนาคตนะครับ ยูทูบเบอร์ที่มาช่วยลุงเหลือน้อยลง เอฟ ซี ก็ต้องหายไป โลกออนไลน์ก็ให้ความสนใจน้อยสินค้าก็ขายได้น้อย ถึงลุงพลชนะคดีมาแต่ก็จะไม่เหลืออะไรเลยและ สำคัญที่สุดก็จะไม่มีเงินในการมาบูรณะองค์ปู่ซ่อมแซมองค์ปู่นี่คือสิ่งที่ ฝ่ายต้องฝ่ายนั้นเนี่ยเขาต้องการที่สุด นะฮะ แต่เรื่องคดีเนี่ย ทนายเนี่ยก็ยังมั่นใจนะครับขึ้นศาลสูงเนี่ยโอกาสที่จะ ยกฟ้องเนี่ยสูงมาก เพราะไม่ต้องสังเกตจากอะไรนะครับสังเกตจาก ข้อเห็นข้อเห็นแย้งของหัวหน้าศาลกับอธิบดีสองอย่างเนี่ย ทนายเชื่อเลยเมื่อขึ้นศาลสูงแล้วเนี่ยโอกาส ศาลสูงจะพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบเนี่ยและประสบการณ์ในการพิจารณาคดีสูงมากเพราะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มก็จะมองมีโอกาสจะมองเหมือนท่านอธิบดีและท่านหัวหน้าศาล แต่นะครับลุงพลถ้าเกิด แพ้ ถ้าเกิดแพ้นะครับแพ้ตลอดสามศาลนะครับ ลุงพลนอกจากไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ ต้องแพ้ติดคุกนะครับสมมุติ องค์ปู่ก็รักษาไม่ได้ เพราะหมดแล้วหมดแล้วสิ้นทุกอย่างเลย นะครับอิสรภาพ ฐานคน แรงเงินสนับสนุน แต่ถ้าว่า ลุงพลในคดีชนะ แต่ ฐาน เอฟ ซี หมดแล้วนะครับฐาน เอฟ ซี หมดแล้วเพราะ ยูทูบเบอร์มันแตกกันไปหมดแล้วก็จะเหลืออยู่กลุ่มสุดท้ายเล็กๆน้อยๆซึ่งอย่าลืมนะครับแค่เหลือกลุ่มสุดท้ายเล็กๆน้อยๆอย่างมากก็ไม่กี่หมื่นคน เอาอย่างมากตีได้ห้าหมื่นคนห้าหมื่นคนเนี่ยจะมีกำลังที่จะมาช่วย ในการ บำรุงดูแลรักษาองค์ปู่ได้สักเท่าไหร่และได้นานเท่าไหน แต่ถ้าว่าตราบใดที่ ฐาน เอฟ ซี ของลุงพลยังเยอะอยู่เนี่ยนะครับกำลังมันก็เข้ามามาก การช่วยเหลือมันก็มีโอกาสสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้แผนของเขาเนี่ยนะครับเท่าที่ทนายมองอ่ะคือ ไม่ไม่พยายามไม่ให้ กลุ่มยูทูบเบอร์เนี่ยรวมตัวกันติดแล้วก็ให้เกิดการแตกแยก แล้วก็สุดท้ายแล้ว เขาก็ไม่สนใจคดีแล้วครับ ทนายดูนะครับอนาคต ศาลจะพิพากษายังไงเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใส่ใจแต่เขาใส่ใจว่าจะทำยังไงให้ลุงกลับไปในสภาพเดิมเหมือน ก่อนขนาด เหมือนก่อนเกิดเหตุคดีนี้ ซึ่งอันนั้นเนี่ย ถ้าถึงจุดนั้นแล้วเนี่ยองค์ไม่รู้จะพูดสภาพยังไงเลยนะครับ ลุงพลก็ลำบากองค์ปู่ก็ขาดการดูแลบำรุงรักษาแน่นอนและยิ่ง ยิ่งไม่มียูทูบเบอร์ไม่มี เอฟ ซี ที่ติดตามกันมา คอยช่วยประคับประคองแล้วเนี่ย มันก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคิดคิดยังไงท่านก็ลองดูนะครับว่า สิ่งที่พวกเขาเนี่ยฝ่ายตรงข้ามเสี้ยมเนี่ยและตอนนี้มันกำลังจะเป็นเรื่องจริงที่ทำให้ยูทูบเบอร์และ เอฟ ซี ของลุงพลน้อยลง เพราะคนมันเริ่มเบื่อ นะครับคนเริ่มเบื่อเพราะมันไม่มีอะไรมีแต่ว่า ทะเลาะ วิ ใส่กันไปกันเองด่ากันไปด่ากันมาในกลุ่มกันเอง แทนที่จะรวมตัวกันเนี่ยไปปะทะหรือไปต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามกลับมาลบกันเองมันเหมือนกรุงศรีอยุธยาแตกแตกเพราะภายในนะครับ แตกเพราะภายในภายในแตกก่อน แตกก่อนแล้วก็ เป็นช่องให้ ข้าศึกเนี่ยเข้ามาในในกรุงศรีอยุธยาได้ ก็มันแผนนี้นะธรรมดาเราก็มองมองมองเห็นเลยนะครับมองเห็น มองเห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะทนายก็อยากจะ ไม่ทนายไม่มี power จะจะไปเจรจาทั้งสองกลุ่มนะครับ แต่อยากจะให้ทั้งสองกลุ่มเนี่ย ได้คิดคิดใหม่นะครับคิดกันใหม่ ลดลดลดการ ปะทะกันแบบที่มันไม่มีเหตุและผล นะครับเราเอามาคุยกันแบบคนมีความคิด นะครับแต่ถ้าว่าไปปะทะกันแบบชาวบ้านลูกทุ่งอย่างเงี้ยใช้คำที่ฟังแล้วเนี่ยมัน มันหยาบอะนะครับเชื่อเลยว่าสุดท้ายแล้วผู้แพ้ก็คือพวกเราทั้งหมด พวกเราทั้งหมดนะครับ ทั้งคนที่อยากจะให้ โอกาสนะแต่กับคนที่ไม่ให้ไม่อยากให้โอกาสนะแต่ ถือว่าแพ้ทุกคนไม่มีใครชนะรวมทั้งลุงพลและองค์ปู่ปาริจิตด้วย นะครับนี่คือ สิ่งที่ทนายอยากจะมาพูดในวันนี้แต่ท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อ นะครับก็แล้วแต่นะครับและอีกอันหนึ่งนะครับแต่ถ้าใครมี พอที่จะพูดคุยกับสองกลุ่มนี้ได้นะทนายก็อยากจะรบกวนให้ทำความเข้าใจกับสองกลุ่มนี้นะครับจริงๆมันก็พวกเดียวกันทั้งนั้น โอ้ยมาทะเลาะกันแบบแบบนี้เนี่ยมันมันมันเหมือน ไม่รู้เนี่ยทนายดูแล้วอยากจะให้ปรับปรุงนิดนึงในเรื่องของอารมณ์เพราะว่ายิ่งพูดกันคนละครั้งยิ่งพูดกันคนละครั้งเนี่ยมันยิ่ง แหมมันยิ่งมันอ่ะ เองว่าข้าเขาก็ว่าเองจากคำพูดที่มันไม่แรง